รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดสกลนครในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดมีสัญญาณขยายตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และขยายตัวจากเดือนก่อนหน้า ด้านอุปทานการผลิต ภาคบริการขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่ จากจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร และจำนวนผู้โดยสาร ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม จากทุนจดทะเบียนอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตามปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตร เช่น ข้าวนาปรัง ยางพารา และจำนวนอาชญาบัตรโค สุกร ลดลง ด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ด้านการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ตามการเบิกจ่ายของส่วนราชการในจังหวัด มียอดการเบิกจ่ายงบรายจ่ายประจำและงบรายจ่ายลงทุนเพิ่มขึ้น ด้านการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สิบหกจุดแปด จากจำนวนสินเชื่อเพื่อการลงทุน และรถยนต์ที่จดทะเบียนใช้ในการพาณิชย์เพิ่มขึ้น ด้านการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง เป็นผลมาจากจำนวนรถยนต์และรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดสกลนคร ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดหดตัวร้อยละ สามสิบจุดเก้า ผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตามปริมาณผลผลิตข้าวนาปรัง ยางพารา และจำนวนอาชญาบัตรโค สุกร ลดลง ดัชนีราคาสินค้าเกษตรหดตัวร้อยละ สี่จุดเก้า จากราคาข้าวเหนียวนาปรัง และยางพารา ลดลง ด้านการเงิน ปริมาณเงินฝากรวม จำนวน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท หดตัวร้อยละ สิบจุดห้า ปริมาณสินเชื่อรวม จำนวน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ ด้านการคลัง การเบิกจ่ายเงินงบประมาณของส่วนราชการ หนึ่งพันยี่สิบเก้าจุดศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ งบรายจ่ายประจำจำนวน สามร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสอง งบรายจ่ายลงทุนจำนวน หกร้อยหกสิบจุดสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสามจุดหก ดุลเงินงบประมาณขาดดุลจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อของจังหวัดสกลนครหดตัวร้อยละ เก้าจุดเจ็ด การจ้างงานในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงตัวร้อยละ สิบสองจุดศูนย์ จัดทำโดยกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัดสกลนคร สำนักงานคลังจังหวัดสกลนครโทร ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า ต่อ สอง ห้า ห้า สาม หนึ่ง ถึง สอง ห้า ห้า สาม ห้า